ตรวจสอบสิทธิด่วน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน หลังเปลี่ยนนายก ได้เงินเท่าไหร่ในเดือนกันยายนนี้ ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อัปเดต สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เงินเท่าไหร่หลังเปลี่ยนนายก ยังช่วยเหลือเช่นเดิมอยู่หรือไม่ ฟังรายละเอียดได้ที่คลิปนี้ แม้โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ยังคงอยู่ในช่วงที่ยังไม่มีความแน่ชัด ว่าจะเดินต่อไปจนสำเร็จหรือไม่ แต่อัปเดตล่าสุด กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ยังไม่มีประกาศการเปลี่ยนแปลงการช่วยเหลือ จะยังคงได้รับเงินช่วยเหลือต่อไป รัฐบาลจะช่วยเหลือเช่นเดิม คลิปนี้มาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าได้รับเท่าไหร่ ค่าอะไรบ้าง มีรายละเอียดดังนี้ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้มีสิทธิสามารถใช้สิทธิผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับสิทธิดังนี้ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปมีดังนี้ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ต่อไปส่วนลดค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยกรมบัญชีกลางจะโอนจ่ายตรงให้กับผู้บริการดังนี้ ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ต่อไปวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ่ายเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน โดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือ Call Center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการ